จีนสีเทาพี่เขาไปเจอเงินนะ
ฮะ ไอ้สีเทานี่ไอ้สีเทาล่อไปเลย
ก็อ่านะเขามีเงินนะเขาไปเจอยาไปเจออะไรเงินเยอะแยะ
ล่อไปเลยสิผมไป ให้ ก็จัดการไปสิผมไม่ได้ว่าอะไรแต่ไอ้คนไม่ได้เกี่ยวข้อง
แล้ว คนไม่เกี่ยวข้องคือใครล่ะพี่
ผมเจอแล้วรู้จักทุกคนผมถึงบอกว่าไอ้ตัวไหนใช่ก็จัดการไปสิแต่ถ้าไม่ใช่ไปพาดพิงเขาไปพูดถึงเขาแล้วเขาเดือดร้อนเขามีธุรกิจเหมือนคุณมีถูกไหม
พี่ ผมไม่กลัวพี่
ผม
ผมถูกต้องผมไม่กลัว
ผมต้องถูกต้องก็ไม่ต้องกลัวกัน
พี่ ก็ทำมาแสดง act art ว่ากูมี power ในวงการสีเทาไอ้นี่รู้จักจริงๆเนี่ยนายสันทนะเนี่ยโดนไล่ออกจากราชการตำรวจไปถามดูเมื่อ20 ปีโดนยิงกระบาลลูกน้องตายคารถดูเองหนีทันหายไปเลย
เวลานี้ศึกจอมแฉปะทะโคตรแฉนับว่าสังคมไทยให้ความสนใจมากเรียกว่าถ้าเป็นกีฬามวยต้องถือว่าถูกคู่สมน้ำสมเนื้อระหว่างนายสันธนะประยูรรัตน์กับนายชูวิทย์กมลวิศิษฎ์ซึ่งมีความคู่ขี้สูสียิ่งเทียบประวัติวีรกรรมกันปอนต่อปอนก็จะเพิ่มความสนุกระทึกใจสำหรับการติดตามยิ่งกว่าดูละครน้ำเน่า เริ่มที่นายสันธนะประยูรรัตน์หรือรองต่ออดีตนายตำรวจดังเป็นนักเรียนตำรวจรุ่น 33 โด่งดังเป็นที่รู้จักราวปี 2547 ตอนมีเรื่องกับตำรวจที่บุกไปจับบ่อนพนันภายในแมนชั่นแห่งหนึ่งย่านบางกอกน้อยจากนั้นจึงถูกให้ออกจากราชการฐานผิดวินัยอย่างร้ายแรงต้องถอดยศถูกเรียกคืนเครื่องราชอิสริยาภรณ์ รองต่อเคยเป็นรองหัวหน้าพรรคประชากรไทยเคยสมัครสวและสสแต่สอบตก ปี 2549 ถูกมือปืนขับรถไล่ประกบยิงถล่มแยกไฟแดงนครสวรรคโลกตัดถนนพิษณุโลกเขตดุสิตกทม.แต่ลูกน้องรับเคราะห์นายสันธนะระบุว่าสาเหตุมีความขัดแย้งอย่างรุนแรงกับบ่อนใหญ่ย่านเตาปูนเชื่อว่าถูกตามเก็บด้วยชนวนเหตุนั้น ตกเป็นผู้ต้องหาอ้างยี่ซ่องโจรข่มขืนใจผู้อื่นกรณีอุ้มรีดเรียกเงินค่าไถ่ชาวไต้หวัน2 ล้านดอลลาร์ท้องที่สน.ทองหล่อ ส่วนที่เหลือก็ล้วนเป็นข่าวดังอาทิปะทะกับพลตำรวจโทสุรเชษฐ์หักพานเมื่อครั้งนายตำรวจดังทำหน้าที่ปราบปรามการพนันสนามแข่งม้า หรือชนกับพลตำรวจเอกวิรชัยทรงเมตตาอดีตรองผบ.ตร.ขณะกดดันจับกุมแหล่งขายครีมเถื่อนที่ตลาดแห่งหนึ่งย่านดอนเมือง เมื่อฝ่ายรองต่อมีประสบการณ์บนเส้นทางนักเลงอันธพาลมามากก็ต้องฟื้นวีรกรรมประวัติของนายชูวิทย์กันสักหน่อย นายชูวิทย์กลายเป็นคนดังต้องเป็นนักแฉสถานแผ่นดินก็เพราะเขาเคยถูกเจ้าหน้าที่รัฐข่มเหงรังแกย้อนกลับไปช่วงปี 2545 ถึง 2546 กิจการอาบอบนวดของนายชูวิทย์กำลังเบ่งบานหลายคนคงจำกันได้ถึงภาพตู้ยามตำรวจที่มีป้ายเขียนติดไว้ว่าบริจาคโดยมูลนิธิกมลวิศิษฎ์ เรื่องนี้ต่อมากลายเป็นประเด็นฮือฮามากเพราะป้อมตำรวจหรือตู้ยามตำรวจนี้มีกระจายจำนวนมากในกรุงเทพมหานคร ความแตกหักที่นายชูวิทย์ต้องพลิกชีวิตตัวเองมาจากตำรวจใหญ่คนดังมีชื่อรู้กันคือนายพลจกมกเกิดเป็นประเด็นกับนายชูวิทย์เพราะดันไปจับสถานบันเทิงในเครือเสี่ยอ่างจับไปไถไปรับแล้วจับอีกจนความอดทนมาถึงที่สุด นายชูวิทย์เปิดปากแฉลุกลามกลายเป็นเรื่องใหญ่วันหนึ่งนายชูวิทย์หายตัวไปอย่างลึกลับก่อนเจ้าตัวจะโผล่ออกมาแล้วจุดประเด็นใหม่ว่าถูกลักพาตัวตอนนั้นเดี่ยวโน้ตกำลังดังกระแสนายชูวิทย์จุดติดขนาดมีสื่อตาถึงจัดโชว์เดี่ยวชูวิทย์และเขาจึงโด่งดังกลายเป็นนักแฉหมายเลขหนึ่งของเมืองไทยตั้งแต่วันนั้นเป็นต้นมา ผลงานแฉของเสี่ยอ่างที่ลือลั่นนับเป็นผลงานชิ้นโบแดงอีกครั้งหนึ่งคือกรณีนายประเสริฐสุขีหรือโกลักนาตารีเจ้าพ่ออาบอบนวดอีกคนหนึ่งซึ่งเป็นไม้เบื่อไม้เมากับนายชูวิทย์ถูกชูวิทย์เปิดโปงตามขยี้จนโกลักนาตาลีพลาดท่าถูกดำเนินคดีข้อหานำเด็กอายุต่ำกว่า 18 ปีมาขายประเวณีต้องหนีคดีหลบหลบซ่อนๆนานถึง 5 ปีก่อนถูกจับได้ในที่สุด คราวนั้นหลายคนมองว่าการออกมาแฉของนายชูวิทย์มีอะไรอยู่เบื้องหลังเกี่ยวกับผลประโยชน์ของธุรกิจที่ขับเคี่ยวกันอยู่หรือเปล่า ไม่มีใครตอบได้แต่สำหรับนายชูวิทย์เขายืนยันว่าไม่เกี่ยวกันเพราะหลังเกิดมรสุมชีวิตช่วงเกิดปัญหากับกลุ่มคนมีสีจนถูกลักพาตัวถูกกลั่นแกล้งต่างๆนานาแทบเอาชีวิตไม่รอดนั้นได้ทยอยขายกิจการอาบอบนวดทั้ง 6 แห่งในเครือเดวิสกรุ๊ปไปหมดสิ้นแล้ว หลังสันทนะกับชูวิทย์ประทะกันที่โรงแรมของชูวิทย์ในรอบแรกระฆังยกสองก็ดังขึ้นเมื่อชูวิทย์บอกว่าชนเป็นชนเพราะเครื่องติดแล้วพร้อมกับแฉเส้นทางความเป็นมาของใครบางคนซึ่งใครเห็นก็คิดว่าเป็นรองต่อแน่ ศึกผีเห็นผี สงครามจอมแฉ เจอโคตรแฉ ที่จุดขัดแย้งอยู่ที่ผับเบบี้เฟสที่สันธนะถือหางออกหน้ามารบให้ทุนจีนสีเทาอย่างเต็มที่ ซึ่งกิจการเบบี้เฟสของนายเดวิดนั้นถือว่าเป็นสถานบันเทิงที่มีผับต้นแบบอยู่ที่จีนและไต้หวัน ลูกค้าส่วนใหญ่จึงเป็นคนจีนมีฐานะการเงินค่อนข้างดี และเหตุนี้เองเบบี้เฟสสาขาเอกมัยกรุงเทพมหานครจึงจำเป็นต้องตอบสนองความต้องการลูกค้าให้ได้ เช่นเหล้าไวน์บุหรี่จากจีน แต่ที่เหนือกว่าคือยาเสพติดไม่จำเป็นต้องส่งตรงจากจีน แต่หาเอาแถวแถวคลองตันนั่นแหละ แค่ปลายจมูกเอกมัยทองหล่อเท่านั้นเอง อาจเป็นความบังเอิญหรือบังเอิญที่เหลือเชื่อ ในวันที่2รองคือพลตำรวจเอกต่อศักดิ์สุขวิมลรองผบ.ตร.ฝ่ายปราบปราม ปรากฏตัวพร้อมกับพลตำรวจเอกสุรเชษฐ์หักพาน รองผบ.ตร.ฝ่ายสืบสวน เข้าตรวจสอบผับเบบี้เฟสเป็นวันสิ้นสุดสัญญาเช่าสถานที่พอดี และมีข่าวว่ากำลังเตรียมย้ายไปเปิดแห่งใหม่ โดยกลุ่มนายเดวิดได้เช่าร้านอาหารครัวคุณหญิงอยู่ไม่ไกลจากผับเบบี้เฟสมากนัก เปิดรับนักเที่ยวสายเมา ปั๊มเงินให้ทันท่วงที เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นในช่วงจังหวะเหมาะเหม็งแบบนี้ฝ่ายนายเดวิดก็พอประเมินสถานการณ์ได้ว่ามันผิดปกติ หรือจะมีนักเลงดีแอบตีหน้าแข้งให้กิจการกุมารจีนต้องสะดุด ทั้งการทลายรังคาราโอเกะแอบแฝง จินหลิน ยานสาทร ยานนาวา และการออกมาแฉโพยแก๊งจีนสีเทาของนายชูวิทย์ หากกลุ่มพวกเขาล้มไปใครจะได้ประโยชน์ ส่วนกิจการโรงแรมของนายชูวิทย์แม้ไม่เปิดเป็นผับเป็นบาร์แต่ตอบโจทย์ลูกค้าสายตืดได้ไม่แพ้กัน และดูเหมือนว่าจะได้เปรียบรูปแบบการทำมาหากินของแก๊งกุมารจีนซะอีก กล่าวก็คือโรงแรมใบอนุญาตประเภท 4 ของนายชูวิทย์มีพื้นที่ส่วนตัวไม่พลุกพล่าน แยกห้องหับจัดปาร์ตี้มิดชิดที่สำคัญมีข้อได้เปรียบเรื่องกำหนดเวลาบริการ ทางด้านรองต่อเท่าที่รู้มีแต่ธุรกิจรับงานอย่างที่ถูกชูวิทย์ขยี้ออกมาแล้ว ดังนั้นเดิมพันย่อมต่างกัน คนหนึ่งมีธุรกิจเห็นชัดจับต้องได้ อีกคนอยู่ในเงามืดโผล่มาเป็นจ๊อบจ๊อบชูวิทย์ ปะทะ สันธนะไม่มีใครกลัวกัน จะเป็นศึกลากไส้เบื้องหลังธุรกิจสีเทาให้คนดูระทึกใจแน่นอน